สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูป้อนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นป.3 วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วให้นักเรียนเปิดแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่ 86 พร้อมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ นักเรียนช่วยคุณครูดูรูปภาพนี้นะคะ รูปภาพนี้ก็คือลูกเจี๊ยบนั่นเอง นักเรียนยังจำได้ไหมที่คุณครูสอนไปในอาทิตย์ก่อนหน้านี้ ลูกเจี๊ยบก็จะเจริญเติบโตไปเป็นแม่ไก่นั่นเองนะคะ แล้วคำถามคุณครูมีคำถามให้นักเรียนช่วยกันตอบช่วยกันคิดนะคะ นักเรียนคิดว่าเมื่อลูกเจี๊ยบเนี่ยเติบโตขึ้นจะมีรูปร่างลักษณะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ แน่นอนนะคะ ลูกเจี๊ยบเนี่ยก็จะมีรูปร่างลักษณะที่เปลี่ยนแปลงก็คือ ลูกเจี๊ยบเนี่ยจะมีขนที่แข็งขึ้น สีของ ขนของลูกเจี๊ยบเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลง ก็จะเปลี่ยนเป็นจากสีเหลืองไปเป็นสีน้ำตาลผสมแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็ลูกเจี๊ยบเนี่ยก็จะมีขนาดลำตัวเนี่ยใหญ่ขึ้นนะคะ หรือ เรียกว่าแม่ไก่นั่นเองนะคะ ที่เรารู้จักกัน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ต่างๆนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเนี่ย เราจะต้องอ่านคำให้ถูกต้องก่อนนะคะ คำนี้นะคะ นักเรียนเคยเห็นกันไหม คุณครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยเคยรู้จักกันมาแล้ว แต่บางคนเนี่ยก็ยังจะออกเสียงไม่ถูกนะคะ คำนี้อ่านว่าวัฏจักร อ่านว่าวัฏ ตะจักรนะคะ ไม่ใช่วัฏจักรนะ ไม่ได้ออกเสียงถอถุงนะ ต้องออกเสียงตอเต่าเป็นวัฏจักรนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีเรื่องมาอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจฟังเรื่องที่คุณครูจะอ่านนะคะ และก็นำไปตอบคำถามในหน้าที่ 86 นะคะ ถ้างั้นเรามาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ เรื่องที่2 วัฏจักรชีวิตของสัตว์ หลังจากที่พ่อและแม่อนุญาตให้เข้าตูเลี้ยงสุนัข เข้าตูก็รับลูกสุนัขจากเพื่อนบ้านมาเลี้ยง ลูกสุนัขยังมีขนาดเล็ก เข้าตูจึงสามารถอุ้มไปเดินเล่นได้ เข้าตูรักสุนัขตัวนี้มากจึงคอยดูแล โดยให้อาหารและน้ำอย่างเพียงพอ พ่อช่วยสร้างบ้านให้สุนัขในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก ต่อมาไม่นานลูกสุนัขเจริญเติบโตขึ้น มีขนาดลำตัวใหญ่ขึ้น พร้อมที่จะสืบพันธุ์ ข้าวตูคิดว่าถ้าสุนัขมีคู่และสืบพันธุ์ก็คงจะได้ลูกสุนัขตัวเล็กๆมาวิ่งเล่น ทำให้คนในครอบครัวมีความสุข และอาจจะนำไปให้เพื่อนบ้านเป็นการตอบแทนได้อีกด้วย เรื่องนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่าวัฏจักรของชีวิตสัตว์นะคะ ทีนี้นักเรียนนะคะมาดูรูปภาพไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ชื่อข้าวตู แล้วก็อันนี้เป็นสุนัขของข้าวตูนะคะ ในมือเนี่ยข้าวตูถืออาหาร เพราะว่าสุนัขเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิต สุนัขก็จะต้องการอาหารที่อยู่อาศัย แล้วก็น้ำเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตนั่นเอง แล้วเมื่อ เวลาผ่านไปนักเรียนคิดว่าลูกสุนัขของข้าวตูเนี่ยจะเจริญเติบโตไหมคะ แน่นอนนะคะ ลูกสุนัขของข้าวตูเนี่ยก็จะเจริญเติบโตไปเป็นสุนัขที่มีขนาดลำตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็มีอาจจะวิ่งเร็วกว่าเดิม และเมื่อถึงเวลาระยะหนึ่งเนี่ย สุนัขเนี่ยก็พร้อมจะสืบพันธุ์เพื่อมีลูกต่อไป และผลที่เกิดจากการสืบพันธุ์ของสุนัขของข้าวตูเนี่ยก็จะได้ลูกสุนัขตัวเล็กๆออกมานั่นเอง แล้วนักเรียนคิดว่ารูปร่างของลูกสุนัขที่เกิดจากการสืบพันธุ์เนี่ยจะเหมือนหรือแตกต่างจากสุนัขตัวเต็มวัยไหมคะ ถ้า คำตอบนะคะก็จะต้องเหมือนกัน เพราะว่าลูกสุนัขเนี่ยจะมีรูปร่างลักษณะเหมือนกับสุนัขตัวเต็มวัยนะคะ แต่ว่าจะมีขนาดเล็กกว่าสุนัขตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะ จากที่คุณครูอธิบายในสไลด์ที่แล้วนะคะ นักเรียนอาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะ ทีนี้มาดูรูปภาพที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูในสไลด์นี้กันนะคะ อันนี้เป็นสุนัขเพศเมีย กับสุนัขเพศผู้ เมื่อสุนัขทั้งสองตัวเนี่ย พร้อมที่จะสืบพันธุ์โตเต็มวัยแล้วเนี่ย เขาก็จะทำการผสมพันธุ์กัน แล้วก็เกิดมาเป็นลูกสุนัขน่ารักน่ารักแบบนี้นั่นเองนะคะ และการเปลี่ยนแปลงของสุนัขขณะเจริญเติบโตเนี่ย นักเรียนคิดว่าเป็นวัฏจักรชีวิตไหมคะ คำตอบก็คือเป็นวัฏจักรชีวิตนะคะ เพราะว่าสุนัขที่เจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยเนี่ยจะสืบพันธุ์และมีลูก แบบนี้นะคะ นี่ลูกสุนัขน่ารักแบบนี้ เมื่อลูกสุนัขเนี่ยเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัย เหมือนกับสุนัขเพศผู้ตัวนี้นะคะ ก็จะสืบพันธุ์และมีลูกต่อไป หมุนเวียนเป็นรูปแบบคงที่ซ้ำเดิมอย่างต่อเนื่องเป็นวัฏจักรชีวิตของสุนัขนั่นเองนะคะ มาอ่านเนื้อเรื่องต่อกันนะคะ สุนัขก็เหมือนกับสัตว์ชนิดอื่นๆ เมื่อเจริญเติบโตจนเป็นตัวเต็มวัย จะมีการสืบพันธุ์ เพศเมียก็จะคลอดลูกออกมา ลูกก็จะเจริญเติบโตจนเป็นตัวเต็มวัย พร้อมที่จะสืบพันธุ์และมีลูกต่อไปได้อีก หมุนเวียนเป็นรูปแบบคงที่ซ้ำเดิมอย่างต่อเนื่อง เป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ นักเรียนรู้หรือไม่ว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดต่างๆ เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เราจะได้เรียนรู้กันต่อไปนะคะ จากเรื่องที่อ่านนะคะ เราสามารถนำมาเขียนเป็นแผนภาพวัฏจักรชีวิตของสุนัขได้ดังนี้นะคะ อันนี้ก็คือลูกสุนัขนะคะ ลูกสุนัขเนี่ยก็เจริญเติบโตไปเป็นสุนัขตัวเต็มวัย ลูกศรชี้ไปนี่นะคะ จะเจริญเติบโตไปเป็นสุนัขตัวเต็มวัย แล้วเมื่อสุนัขเนี่ยตัวเต็มวัยพร้อมที่จะสืบพันธุ์แล้วนะคะ ก็จะ ผลจากการสืบพันธุ์ก็จะกลายมาเป็นลูกสุนัขที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนสุนัขที่เป็น พ่อและเป็นแม่นั่นเองนะคะ ก็จะวนเวียนแล้วก็ซ้ำเดิมแบบนี้อย่างต่อเนื่องเรียกว่าวัฏจักรชีวิตนั่นเอง ถ้าเขียนเป็น แผนภาพก็จะเป็นเหมือนสไลด์เมื่อกี้นะคะ แต่ถ้าเป็นรูปภาพก็จะมีรูปภาพหน้าตาแบบนี้เห็นไหมลูกสุนัข เมื่อลูกสุนัขเนี่ยเจริญเติบโตไปเป็นสุนัขที่ตัวเต็มวัยแข็งแรงนะคะ เห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนรูปภาพที่คุณครูนำมาให้นักเรียนนะคะ แล้วเขาก็จะพร้อมที่จะสืบพันธุ์ ผลที่เกิดจากการสืบพันธุ์ก็กลายมาเป็นลูกสุนัขที่น่ารักน่ารักนั่นเอง ก็จะวนเวียนซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ไปดูแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่ 86 นะคะ คำถามใน หน้าที่ 86 รู้หรือยัง คำถามก็คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์เป็นอย่างไร คำตอบนะคะ เมื่อสัตว์เจริญเติบโตขึ้นจนเป็นตัวเต็มวัย จะมีการสืบพันธุ์และมีลูก เมื่อลูกเจริญเติบโตจนเป็นตัวเต็มวัย ก็พร้อมที่จะสืบพันธุ์และมีลูกต่อไปได้อีก หมุนเวียนเป็นแบบรูปคงที่ซ้ำเดิมอย่างต่อเนื่องเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ ให้นักเรียนนะคะจดลงไปในหน้าที่ 86 นะคะ ค่ะ เรามาดูความหมายของวัฏจักรชีวิตของสัตว์กันนะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ตั้งแต่แรกเกิดจนพัฒนาไปเป็นตัวเต็มวัย สามารถสืบพันธุ์ออกลูกหลานได้ และหมุนเวียนเป็นแบบรูปคงที่ซ้ำเดิมอย่างต่อเนื่อง เป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปสิ่งที่เรียนในวันนี้ก็คือ 1 เลย สัตว์นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในขณะที่เจริญเติบโตนะคะ และสัตว์ที่เจริญเติบโตจนเป็นตัวเต็มวัยก็จะพร้อมสืบพันธุ์และมีลูก เมื่อลูกเนี่ยเจริญเติบโตจนเป็นตัวเต็มวัยก็จะสืบพันธุ์แล้วก็มีลูกต่อๆไปได้อีก หมุนเวียนเป็นแบบรูปเดิมซ้ำๆที่เรียกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีเรื่องที่จะสอนนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนแล้วนำไปตอบคำถามในหน้าที่ 86 เสร็จแล้วนะคะ ให้ส่งงานคุณครูที่ไลน์ส่วนตัวนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยก็สามารถถามคุณครูได้ในไลน์ส่วนตัวเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ